สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่ไตตั้นรถอีแต๋นซิ่งคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ครับอันคลิปนี้ก็มายกร่องปลูกมันสำปะหลังเนาะครับเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แล้วก็ตามสัญญาแหละครับ ที่ว่า สิมาจากคลิปที่แล้วเนาะครับ ที่ผมว่าสิมาถ่ายคลิปนี้ให้เบิ่งว่าผมมีของเล่นใหม่อิหยังมาถ่ายสู่พี่สู่น้องให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจังไปชมกันเนาะครับว่าสิเป็นหยัง มื้อนี้ก็ออกมาแต่เช้าเด้อครับพี่น้อง ก็มาเปิดไอ้ ไฟหน้ายกร่องหมดแล้วครับใส่หางไถสปอตไลท์เปิดอย่างดีหมดแล้วครับ ครับก็จังไปรุ่นเบิ่งเนาะครับว่ามื้อนี้ผมสิมี ของเล่นใหม่หยังมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับไปรับชมกันเลยเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งอันที่ผมยกร่องมื้อเช้านี้เนาะครับเนาะใกล้สิแล้วครับเหลืออีกประมาณสาม สี่ร่องก็สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับไปเหลืออยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้ทางฝนยกมาแล้วเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหกไร่สองงานครับยกร่องมื้อนี้ ครับ ไปรับชมกันเลยเนาะครับเนาะ ครับมันพี่น้องครับ อันผมการปลูกมันสำปะหลังแล้วเนาะครับเนาะก็ อันของเล่นใหม่ที่ผมบอกถึงก็คืออันกระบะหรือว่าถาดอันนั่งเสียบมันนี่นะครับ
Okay.
ว่าผมก็เพิ่งเฮ็ด แล้วก็ผมเพิ่งเอาไปลองใส่แปลงนี้เป็นแปลงแรกเนาะครับเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับมันก็บ่ได้
มันยอดมาก
ก้มเสียบคือเก่าเนาะครับเนาะมันก็บ่ได้ปวดเอวปวดขาเนาะครับเนาะมันก็สิว่ามันสะดวก ดีกว่าเก่าอยู่ครับ ครับการภารกิจก็ปลูกเสร็จแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้ผมก็ เรียกว่าสิพาเจ้าอิเซกินะครับใส่พานหามาไถอัน แปลงของเจ้าของที่มันเหลืออยู่นะครับที่ว่ามันเหลืออยู่สามไร่ผมสิมาไถมันแล้วนะครับ ผมก็จะได้ปลูกของเจ้าของคือกันครับ ครับอันคลิปนี้ผมก็สิบ่บ่อิหยังหลายแล้วครับเพราะว่าผมก็สิฟ้าวไปไถให้มันแล้วนะครับเนาะมันสิค่ำแล้วครับ ครับก็ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับฝากกดติดตามแนะนำคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ